รีวิวโครงสร้างรถ เครื่องมาแล้ว เครื่องมาแล้ว เครื่องมาก็ต้องแต่งอีก นี่ครับโครงสร้างไม่ง่าย กว่าจะได้มาสักคันนะครับ คันนี้ก็สตาร์ทแล้วครับ กว่าจะได้สักคัน แต่เราไม่เห็นหน้าคนขับนะครับ นะครับ โครงสร้าง อันนี้ทำรอบเดียว 10 คันเลย นี่ครับโครงสร้าง 10 คัน
10 คันลูกพี่ 10 คัน
เยอะมาก ลูกค้าสั่งจองมา เยอะ ทำไม่ค่อยทันครับช่วงนี้ เพราะว่าแต่ละขั้นตอนยุ่งยาก สลับซับซ้อนหลายขั้นตอน
งานช่างทั้งนั้นครับ ไม่มีงานซื้อ
นี่
ซื้อแต่เบียร์
ซื้อแต่เบียร์กิน งานสร้างทั้งนั้นเลย นี่ก็เริ่มไปสองคัน
สองคันนี้ก็ 15 วันเสร็จครับ
15 วันครับ สองคัน
เสร็จพร้อมกันสองคัน
เสร็จพร้อมกัน ก็ส่งลูกค้า
ส่งเพชรบุรีกับกระบี่ครับ
มันเพชรบุรีนะ สองคันนี้
ครับ
เพชรบุรี อันนี้มีเยอะครับ คิวของลูกค้าทั้งนั้นเลย สั่งเยอะแยะครับ
ใน 10 คันนี้มีไกลสุดก็จันทบุรีครับ
จันทบุรีแล้วนะ
ครับ ไกลสุดจันทบุรี
อ๋อ